สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับ กับผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงในเรื่องของฤกษ์ให้โชคนะครับฤกษ์ให้โชค ซึ่ง เราก็มาขอดูผลงานเก่าของผมกันก่อนนะฮะ นะครับ นี่นะครับ นี่ ก็คือ เอ่อ สามห้านะครับเข้าไปนะฮะคราวที่แล้วนะฮะคราวที่แล้วเข้าไปสามห้านะครับ นะฮะไล่ดูคลิปกันได้นะครับมีเลขอยู่ในนี้นะครับเปอร์เซ็นต์มีเยอะมากนะครับแต่ว่าต้องทุกคนต้องต้องดูคลิปให้จบนะครับแล้วก็ฟังให้ดีๆนะให้ให้ละเอียดนิดนึงนะครับ แล้วก็มันก็จะทำให้เอ่อคนที่ซื้อเนี่ยมีโชคมีลาภเข้ามาได้นะครับผมนะฮะ โอเคครับทีนี้ เรามาดูของใหม่กันนะครับนี่นะตามไล่ดูคลิปเก่าได้นะครับนะฮะมาดูของใหม่กันดีกว่านี่ ของใหม่ จึ๊บ มีแฟนคลับเรียกร้องเข้ามามากมายนะครับ ว่าอาจารย์คะเมื่อไหร่จะออกคือโทษทีนะครับเดือนเดือนนี้มันงานเยอะจริงๆนะครับงานผมเยอะนิดนึงก็เลยช้าหน่อยนะครับงวดนี้ก็เลยช้าหน่อยต้องขอโทษทุกคนด้วย นะครับก็เลยมาออกเอาเกือบปลายเกือบจะออกอยู่แล้วนะฮะแต่มีเวลาอยู่นะครับ สี่ห้า วันนะ นะฮะมีเวลาอยู่นะครับโอเค ฤกษ์แรกนะครับฤกษ์ที่เด่นก็คือสีแดงนะครับ สีแดงนะ นะฮะแต่สีดำถามมีเปอร์เซ็นต์ไม่มีเปอร์เซ็นต์นะครับแต่สีแดงมันเด่นกว่า นะฮะทีนี้ ฤกษ์แรกนะครับก็คือทลิโทฤกษ์นะครับก็คือสองเก้าสี่เก้าสองสามนะครับ สองเก้าสี่เก้าสองสามนะฮะไพ่ของทลิโทฤกษ์ในวันนั้นเนี่ยเออเป็น Hanged Man นะครับ Hanged Man เนี่ยคือสภาวะของความครุ่นคิดสภาวะของความทรมาน นะครับสภาวะของการที่จะต้อง แก้ไขปัญหาอะไรบางสิ่งรวมถึงสุขภาพ แล้วก็ไมเกรนด้วยนะครับต้องระวังโรคชนิดนี้ให้ดีนะครับโรคไมเกรนนะนะฮะสำหรับคนชาวทลิโทเลอร์คนที่เกิดในฤกษ์นี้นะครับนะฮะต้องระวังไมเกรนต้องระวังอะไรพวกนี้นิดนึงนะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้เนี่ยเขาว่าจนจะดีขึ้นนะครับโดยตามไพ่แล้วมันจะทำให้คุณเอ่อดีขึ้นผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับ นะฮะ ต่อมานะครับก็คือมหัทโนฤกษ์นะครับมหัทโนฤกษ์เนี่ยเลขเด่นได้แก่หกแปดสามสี่หนึ่งเก้านะครับ หกแปดสามสี่และหนึ่งเก้านะครับไพ่ประจำชาวทลิโทฤกษ์ The World ครับมีโชคเลยแหละ นะครับฤกษ์เศรษฐีด้วยนะครับฤกษ์เศรษฐีก็เกี่ยวข้องกับการตั้งศาลใหม่นะครับการ กระทรวงการคลังนะครับที่เกี่ยวข้องกับเงินทองทองนะครับกระทรวงการค้าก็ได้กรมการค้าก็ได้นะครับ ซื้อเลขตรงนั้นก็ได้นะครับนะฮะอันนี้คือเอ่อ The World นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลถ้าคุณผ่านไปที่แถวนั้นซื้อได้นะครับนะฮะอันนี้คือ The World นะครับก็จะมีความ อุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะครับเกณฑ์ต่างประเทศถือว่าเด่นนะครับแล้วก็การติดต่อในแบบ global หรือ worldwide เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วก็จะมีความ ประสบความสำเร็จในการติดต่อเจรจาในหลายๆเรื่องนะครับนี่คือชาวมหัทธโนฤกษ์นะครับอย่าลืมนะครับก็คือหกแปดสามสี่หนึ่งเก้า หกแปดสามสี่แล้วก็หนึ่งเก้านะครับโอเคต่อมาเรื่องที่สามครับโจโรเลอร์ โจโรเลอร์เนี่ย ใช้สำหรับช่วงนี้ก็ ใกล้จะ มี การอาจจะบางคนอาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์คลี่คลายนะครับเริ่มจะสมัครงานได้หรือ เขาเรียกว่าการเข้า ช่วงชิงผลประโยชน์ดีกว่า นะครับการที่จะกลับไปเข้าทำงานการที่จะต้องแข่งขันในเรื่องงานแล้วให้ชนะเนี่ยใช้โจโรเลอร์จะดีมากนะครับ ได้แก่หกสามหนึ่งแปดสี่สี่นะครับหกสามหนึ่งแปดสี่สี่นี่คือโจโรเลอร์นะครับ ใช้สำหรับการ เลือกตั้งก็ได้นะครับการหาเสียงก็ได้นะครับหรือการลงสมัครชิงแข่งขันตำแหน่งทั้งหลายแหล่เนี่ยใช้โจโรเลอร์ได้นะครับรวมถึง สมัยก่อนถ้าเป็นเรื่องโบราณเนี่ยเขาจะเรียกว่าใช้เข้าตีตั้งค่ายนะครับการใช้การเข้าตีค่ายกลการเข้าตีค่ายศัตรูนะครับถ้าเปลี่ยนปัจจุบันนี่คือการเข้าจับกุมนั่นเองนะครับ สามารถใช้ได้ในเรื่องของ การฉกฉวยผลประโยชน์ประมูล ได้นะครับประมูลได้ฉกฉวยผลประโยชน์ต่างๆได้นี่คือโจโรเลอร์นะครับผมนะฮะหกสามหนึ่งแปดสี่สี่นะครับหกสามหนึ่งแปดสี่สี่ ต่อมาภูมิปาโลเลอร์ครับภูมิปาโลเลอร์คือเรื่องแห่งความมั่นคงนะครับ กรมที่ดิน กระทรวงกลาโหมนะครับกระทรวงมหาดไทย นะครับที่เกี่ยวข้องกับสายปกครองทั้งหมดก็จะเป็นภูมิปาโลเลอร์นะครับ เลขเลขเด่นก็คือสองสองเจ็ดแปดนะครับแล้วก็หกเก้านะสองสองเจ็ดแปดหกเก้าออกเมื่อกี้โทษทีลืมข้ามไพ่ยิปซีของโจโลไปนะครับ โจชาวโจโลเลอร์วันนั้นให้ระวังเรื่องสูญเสียเสียหายนิดนึงนะ นะครับสูญเสียเสียหายนิดนึงนะครับโจโลเลอร์นะเดทนะครับเอ่อก็คือ แต่ถ้าเกิดจะมองในแง่ของปัญหาก็คือการตัดจบปัญหานะครับถ้ามีปัญหาเรื่องคู่ อาจจะถึงจุดหย่าร้างนะครับพอจุดหย่าร้างเสร็จเริ่มไปเสร็จปุ๊บก็จะตัดจบปัญหานั้นไปได้คุณก็จะไม่มานั่งปวดหัวอีกรอบหนึ่งนะฮะ นะครับหรือจะทำการรื้อถอน หรือจะทำการ ปิดบัญชีนะครับเซ็นจบปิดโครงการได้หมดนะฮะถือว่าเป็นการตัดจบนะครับถือว่าโอเคนะส่วนไพ่ของชาว ภูมิปาโลเนี่ยนะครับเมจิเชียนครับก็คือเป็นไพ่โหราศาสตร์ไพ่หนึ่งเหมือนกันนะครับวันนั้นก็คือคนคนภูมิปาโลเริ่มต้องใช้เหตุและผลในการแก้ปัญหานะครับ อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหานะใช้เหตุและผลในการแก้ปัญหานะครับ แล้ว ปัญหานั้นหรือสิ่งที่รบกวนจิตใจ ในตอนนั้นเนี่ยจะทำให้มันเบาบรรเทาเบาบางลงไปได้นะครับ ผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆด้วยสติปัญญาของตัวเองไปได้นะฮะ นะครับอันนี้คือชาวภูมิปาโลนะครับ ต่อมานะครับเทสาตีนะครับเทสาตีแน่นอนครับแปลว่าเรื่องพ่อค้า นะครับเทสาตีเรื่องพ่อค้าก็คือศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าตลาดนะครับ เอ่อ ผมยังมองถึงในเรื่องของ ห้าง เอ่อเขาเรียกว่า department store ครับก็คือ ห้างขนาดใหญ่ก็ได้นะครับโลตัสบิ๊กซีอะไรได้หมดเลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นพวกเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยนะคือที่ที่มันมีคนเข้าออกเยอะๆนะครับโรงแรม ได้เทสาตีแต่ตลาดหลักทรัพย์ไม่ใช่นะครับตลาดหลักทรัพย์เป็นตัวนี้นะ นะครับตลาดหลักทรัพย์คือการเข้าชิงผลประโยชน์นะครับเป็นโจโรเลิกนะ ไม่ใช่นะครับแต่ว่าเทสาตีเนี่ยคือเรื่องพ่อค้านะครับการค้าการขายเงินทองตลาดไทยตลาดสดตลาดทุกชนิดนะฮะ นะครับแต่ยกเว้นตลาดหลักทรัพย์เป็นตัวนี้นะ ในความแตกต่างของผมนะครับตลาดหลักทรัพย์จะเป็นตัวนี้ นะครับอันนี้คือ อันนี้คือ อันนี้คือ เอ่อในส่วนของ ห้างสรรพสินค้านะครับตลาดโรงแรมนะฮะสถานบันเทิงนะครับไนท์คลับอะไรอย่างนี้นะครับ นะฮะ สภาวะวันนั้นของชาวเทสาตี The Star ครับจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ จากที่เคยแห้งแล้งจากที่เคยเอ่อไม่รับความร่วมมือก็จะรับความร่วมมือมากขึ้นนะครับใครที่เคยมีปัญหาไม่รับความสนใจ จะมีจุดสนใจมากขึ้นเป็นจุดสนใจมากขึ้น นะครับนี่คือสำหรับชาว เอ่อเทสาตีเลอร์นะครับ The Star นะครับนะฮะ โอเคครับต่อมาเทวีเลอร์ครับเกี่ยวกับสตรี เลขที่เด่นคือห้าสี่หนึ่งสองเก้าสามนะครับ ห้าสี่หนึ่งสองเก้าสามนะครับก็เกี่ยวกับโรงเรียนสตรี เอ่อสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะครับ เอ่อ รวมถึงเสริมสวยนะครับแฟชั่นดีไซเนอร์ร้านตัดเสื้อเหล่านี้นะฮะที่มันจะเกี่ยวข้องกับ ผู้หญิงหรือมันเกี่ยวข้องกับความสวยงามหรือเกี่ยวข้องกับศิลปะนะครับเทวีเลอร์จะเป็นตัวตัวตัวที่ช่วย ช่วยในเรื่องนั้นได้ดีนะฮะสภาวะไพ่ของชาวเทวีเลอร์เนี่ยก็คือ Tower ครับระวังอุบัติเหตุปากเสียงนะครับระวังอุบัติเหตุปากเสียงแล้วระวัง ข้อขัดแย้งนะครับโดยเฉพาะเรื่องขับรถขับลานะชาวเทวีเลอร์ต้องระวังเรื่องขับรถขับลาให้ดีนิดนึงนะครับ นะฮะไม่งั้นอาจจะมีอุบัติเหตุได้ง่ายรวมถึงฟืนไฟด้วยนะครับ นะครับฟืนฟืนไฟการตกจากที่สูงด้วยนะครับอันนี้ต้องระวังให้มากนะครับสำหรับชาวเทวีเลอร์นะฮะ ต่อมานะครับเพชฌฆาตเลิกเลยการตัด เรือนจำ นะฮะ สถานที่ที่ จองจำนักโทษเรือนจำนะครับศาลก็ได้นะครับบางทีการตัดสินมันคือศาลนะครับผมศาลอาญาศาล เอ่อ ศาลอาญาศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาได้หมดนะครับเพชฌฆาตนะ นะครับรวมถึงคุกนะครับ สถานีตำรวจในบางพื้นที่ นะครับแล้วหมายถึงตำรวจตระเวนชายแดนก็ได้หน่วยรบพิเศษก็ได้นะครับ กองปราบอะไรอย่างเงี้ยเพชฌฆาตทั้งหมดนะฮะนะฮะ นะครับเพราะภูมิปาโลมันคือทหารนะ นะครับอันนี้คือ ฝ่ายปราบปราม นะครับถ้าทหารหน่วยงานปกติก็จะเป็นภูมิปาโลนะแต่ถ้าเป็นพวกหน่วยรบพิเศษก็จะอยู่ที่เพชฌฆาตทั้งหมดนะครับ นะฮะ ก็คือศูนย์หกหนึ่งสามหนึ่งห้านะครับศูนย์หกหนึ่งสามหนึ่งห้านะครับสภาวะของคนในคนเพชฌฆาตเลือดในวันนั้นก็คือ มีเกณฑ์การเดินทางครับประสบความสำเร็จในชัยชนะ ได้รับ โอกาสนะครับแล้วก็เด่นในเรื่องของต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าจะทำอะไรหรือแข่งขันกับใครก็จะมีเกณฑ์ชนะนั่นเอง นะครับ นี่คือนี่คือชาวภูมิเอ่อชาวเพชฌฆาตฤกษ์นะครับผมนะฮะ ศูนย์หกหนึ่งสามหนึ่งห้านะครับศูนย์หกหนึ่งสามหนึ่งห้านะฮะนี่คือเพชฌฆาตฤกษ์นะครับ โอเคต่อมานะครับ ราชาฤกษ์นะครับราชาฤกษ์เนี่ยคือเรื่องของพระราชานะครับส่วนใหญ่ก็คือพระบรมมหาราชวังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ พระราชาทั้งหมดนะครับพระบรมอนุสาวรีย์นะครับโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับเช่นศิริราชเป็นต้นก็ได้นะครับ โรงพยาบาลเนี่ยมันจะใช้ได้หลายหลายส่วนนะฮะแต่ว่า ส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เราใช้ราชาฤกษ์ทั้งหมดนะครับรัฐสภาอันนี้เด่นๆเลยนะฮะ เลขที่ เหมาะแต่สำหรับการซื้อสลากกินแบ่งก็คือสามแปดสองแปดห้าหกครับ สามแปดสองแปดห้าหก นะครับราชาฤกษ์นะสภาวะไพ่ของวันนั้นก็คือ ชาวราชาฤกษ์ต้องระวังเรื่องเดอะมูนนะครับความกังวลความเครียดในจิตใจนิดนึง นะครับ ต้องค่อยๆปล่อยวางนะครับความกังวลความเครียดจิตใจนะครับ เป็นราชาฤกษ์เดอะมูนนะนะครับมีสภาวะความกังวลเกิดขึ้นนิดนึงนะครับ นะฮะราชาฤกษ์นะ ต่อมาสมโนครับแน่นอนก็คือวัดนะครับโบสถ์คริสต์อะไรก็ได้มัสยิดอะไรได้หมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะ แล้วก็หมายถึงความสงบ ไปงานบวชมาไปเยี่ยมเกจิมาไปไหว้พระมานะครับ ออกมาเจอสลากกินแบ่งรัฐบาลสามารถซื้อหากันได้นะครับ นะฮะ เลขเด่นก็คือสี่หกห้าสองเก้าห้านะครับสี่หกห้าสองเก้าห้า นะฮะสภาวะวันนั้นก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับครับเดวิลนะครับชาวสมโนฤกษ์ต้องเร่งทำบุญเยอะๆหน่อย นะครับชาวสมโนฤกษ์ต้องเร่งทำบุญเยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้บุญกุศลนั้นหนุนนำนะครับจะได้ปราศจาก อุปสรรคนะครับแล้วก็ทุกโศกทั้งหมด นะฮะสำหรับชาว สมโนฤกษ์นะครับ โอเคครับนี่ก็ผ่านไปนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ นะฮะโอเคนะ หนึ่งสองสาม capture ปึ๊บอ่าโอเค เห็นไหมเอ่ย หนึ่งสองสาม capture อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวให้เห็นกันเป็นท่อนๆนะ หนึ่งสองสาม capture อ่านี่นะครับ capture อ่าอันนี้ถอยมาให้เห็นเห็นจะได้ขยายกันได้ หนึ่งสองสาม capture ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ อ่าโอเค นะฮะสำหรับท่านใดที่อยากจะให้ผมตรวจสอบดวงชะตาให้นะครับหรือว่าเอ่อมีตรงจุดไหนที่จะ สอบถามนะครับก็สามารถนะครับติดต่อมาได้ที่ นี่นะครับอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด แปดนะครับอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธน ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ไอ ดี ไลน์ ก็ เจ ยู ดี โอ บี เจ เจ นะครับอ่านะครับ โทรสอบถามกันได้นะฮะ โอเคครับอ่าอย่าลืมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะพบกับดาวนำโชคอีกนะฮะ นะครับผมก็จะมีดาวนำโชคเข้ามาให้ทุกท่านได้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 ดูการประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะฮะ แล้วก็เอ่อ ผมก็จะพูดถึงเรื่องดวงโดยรอบๆรวมๆของของของวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นใน ในในช่วงนี้บ้างนะฮะก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วก็เอ่อกดกระดิ่งสองอันนะครับกระดิ่งสองอันนะเพื่อให้คลิปมันขึ้นนะครับจะได้ รับชมคลิปที่เป็นปัจจุบันมากขึ้นนะครับบางคนบอกว่าเอ่อหาไม่เจอเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้กดกระดิ่งนะครับถ้ากดกระดิ่งปุ๊บเดี๋ยวมันจะเด้งเตือนขึ้นมาเลย นะครับยังไงก็เอ่อต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่โทรมาถามนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับว่าแบบเอ้ยหายไปไหนเป็นอะไรหรือเปล่าเอ้ยสบายไหมอะไรอย่างเงี้ยสบายดีนะครับแต่ว่างานเยอะมากช่วงนี้งานเยอะมากจริงๆนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะรีบออกให้เร็วขึ้นแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสผมจะรีบออกให้เร็วขึ้นนะ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันต่อในช่วงของดาวนำโชคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ